สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะ และสำหรับคลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ที่เป็นเดือนก่อนเข้าสู่สิ้นปี หลังจากที่ฝนตกชุกมาหลายเดือน เดือนนี้ท้องฟ้าเปิด อากาศสดใส เย็นสบาย เหมาะแก่การท่องเที่ยว เดินทาง สัญจร เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว และก็เตรียมเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความสุข เกิดความคึกคัก มีชีวิตชีวา ทางด้านปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลาย หมดลงไป มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีหลายดวงปรับตัวดีขึ้นครับ เกิดสิ่งดีๆเข้ามา จะมีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง หลายเรื่องราวที่ดวงปรับตัวเด่นชัดขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ เรามาดูกันว่าเดือนนี้ดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงการงานจะดีหรือไม่เพียงใด และดวงโชคลาภจะมีมากน้อยขนาดไหน รวมถึงมีสิ่งใดที่ต้องระวังบ้างในช่วงนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำทำนายในเดือนนี้กันเลยครับ ดวงชะตาในเดือนนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเป็นหลักครับ เหมือนกับว่าในใจคิดหมกมุ่นอยู่กับเรื่องงาน วิธีการทำงาน หรือการทำธุรกิจการค้า เรื่องลงทุนต่อยอด ในหัวคิดเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา และเรื่องนี้ก็ทำให้คุณต้องคิดมาก จิตใจว้าวุ่นอยู่พอสมควร อาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ลงตัว มันยังไม่เป็นไปตามที่หวัง หรือว่าผิดหวังกับปัญหาต่างๆนานา จึงทำให้ยังวางไม่ลง และเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณจะได้สะสางเรื่องงานโดยเฉพาะครับ อะไรที่มันค้างคาสะสมมานาน ปัญหาเก่าๆที่ยังแก้ไม่ได้ เรื่องต่างๆที่ยังไม่จบ มีปัญหามายาวนาน ก็จะมาถึงจุดที่ต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงอย่างที่มันควรจะเป็นครับ และเดือนนี้ก็ต้องบอกเสริมอีกว่า คุณจะโชคดีเรื่องงาน เพราะคิดทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เครียดกังวลเรื่องงานกับปัญหาต่างๆนะ เดือนนี้มันจะมีทางออกทางแก้ไข ปัญหาคลี่คลายจบลงด้วยดี ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการทำงาน การทำธุรกิจ ปัญหาเรื่องคน เรื่องหนี้สิน เรื่องความขัดแย้งต่างๆนานาที่เคยเกิดขึ้น มันจะมาถึงจุดที่จะมีทางออกถึงจุดสิ้นสุดกันสักทีครับ อย่างถ้าคุณมีปัญหาเรื่องคน ก็จะมีคนกลางมาไกล่เกลี่ย เกิดมีสถานการณ์ให้ความขัดแย้งลดน้อยลง เปลี่ยนมาเป็นเข้ากันได้ หรือมีเหตุให้ต้องแยกย้ายทางใครทางมัน เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องเจอกับคู่กรณีอีก อาจจะเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกัน จากนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป ทางใครทางมัน อะไรแบบนี้ครับ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน จากการทำธุรกิจการค้า เร็วๆนี้ก็จะมีทางออกทางแก้ไข ให้จบปัญหาเรื่องนี้ไปได้ในที่สุดครับ อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินแก่คุณ มีข้อเสนอดีๆที่ทำให้คุณหมดหนี้ได้เร็วขึ้น หรือคุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาจากทางใดทางหนึ่ง มาใช้หนี้ใช้สินให้หมดไปได้ในที่สุด หรือว่าอย่างน้อยก็เบาบางลงจนไม่ต้องเครียดกังวลเหมือนที่ผ่านๆมาครับ ก็เรียกว่าเบาใจสบายใจโล่งอกขึ้นเยอะ แต่ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังกังวลเรื่องอะไรก็ตาม มันจะเริ่มคลี่คลายจบลงมีทางออกทางแก้ไข นำไปสู่การสิ้นสุดของปัญหาต่างๆมันจะจบลงด้วยดีครับ กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ชีวิตไปต่อได้ไม่สะดุด เพราะว่าดวงการงานเริ่มจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณมากขึ้นครับมีความโชคดีมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์กัน มีข่าวดีที่รอคอยช่วยพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เห็นมากขึ้นครับในเดือนนี้ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในเรื่องของความใจร้อนตัดสินใจเร็วแบบไม่รอบคอบไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินด้วยอารมณ์ชั่ววูบขาดสติ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกอย่างที่ทำมาสูญเปล่าไปหมดครับกระทบกับหลายเรื่องโดยเฉพาะกับเรื่องงานที่คุณกำลังกังวล ควรใช้สติให้มากค่อยๆคิดพิจารณาหาสาเหตุหาทางออกที่ดีที่สุดการแก้ไขปัญหาต่างๆบางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ ตัดสินใจเร็วเกินไปส่วนใหญ่จะผิดพลาด ปัญหาบางอย่างแค่นั่งคิดเฉยๆมันก็ไม่เจอทางออกง่ายๆครับ บางทีเราก็ต้องกระทำบางสิ่งบางอย่างก่อนจึงจะเห็นหนทางออกที่ใช่ การไปปรึกษาขอคำแนะนำจากผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าเราหาทางออกไม่ได้จริงๆอย่างน้อยก็อาจจะได้คำแนะนำดีๆมุมมองใหม่ๆจนเจอทางออกได้ในที่สุดครับ แล้วเรื่องต่อมาเรามาดูดวงการเงินกันต่อครับ ดวงด้านนี้ก็ต้องบอกว่าดีเด่นมากทีเดียวครับในระยะนี้เพราะทำอะไรก็ได้เงินดีหาเงินคล่องมีเงินมีทองเข้ามาตลอดมากกว่าช่วงที่ผ่านมาครับ ดวงการเงินฉายแสงโดดเด่น มีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นส่วนใหญ่มันจะเข้ามาสู่คุณในหลายรูปแบบด้วยกันครับขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน ซึ่งลักษณะที่จะเข้ามาก็อย่างเช่นมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ ไม่ว่าคุณจะทำกิจการทำการค้าหรือทำงานอิสระทำงานเสริมควบคู่ไปกับงานประจำ เงินในส่วนนี้จะมีเข้ามาดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาครับ ทำการค้าทำธุรกิจจะเริ่มมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเห็นรายได้เพิ่มขึ้น เงินทองเริ่มจะหลั่งไหลมาหนุนนำให้ฐานะการเงินในเดือนนี้ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาครับ ทั้งเงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนครับและต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียว ก็เรียกว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินดีวันดีคืนเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จด้วยดีคิดหวังสิ่งใดได้สมหวังดังใจ ฐานะการเงินดีขึ้น หนี้สินลดลง หมุนเงินคล่องตัว หมุนใช้จ่ายได้คล่องมือ เป็นเดือนที่การเงินดีขึ้นครับ ไม่สะดุด มีเงินมีทองเข้ามาดี จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินต่างๆ ได้อย่างดีมากทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอาชีพเสริม ทำธุรกิจ ทำการค้า ให้ตั้งใจให้ดีครับ ปรับปรุงสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มันเคยติดค้าง ค้างคา ที่ทำให้ธุรกิจการงานมีปัญหา เดินหน้าต่อไม่ได้ อะไรที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปบ้าง อะไรมากไปน้อยไป ก็ปรับให้มันสมดุล ถ้าทำได้แบบนี้ เงินทองจะไปไหนเสียครับ โอกาสร่ำรวย ลืมตาอ้าปากได้ มีอย่างแน่นอนครับ ส่วนคนที่ทำงานประจำ อีกไม่นานก็จะมีข่าวดีเรื่องเงินก้อนเช่นกันครับ เพราะคุณจะมีโอกาสได้โบนัส เงินพิเศษ เงินรางวัลตอบแทน ที่จะทำให้คุณชื่นใจหายเหนื่อย มีกำลังใจในการทำงานต่อไป หรือใครที่หวังจะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือนขึ้น เรื่องนี้ก็มีข่าวดีเช่นกันครับ ส่วนใครที่อยากจะโยกย้ายงาน เปลี่ยนแผนก เปลี่ยนหน่วยงาน หรือว่าย้ายสาขา ก็อีกไม่นานเกินรอเช่นกันครับ จะมีข่าวดีที่คุณรอคอย ฝากเตือนอีกสักเล็กน้อย ในด้านรายจ่าย ฟังรายรับกันมาเยอะแล้ว ก็ยังต้องระวังเรื่องรายจ่ายเอาไว้ด้วยนะครับ มันเป็นธรรมดาที่มีเข้ามาเยอะ และก็ต้องจ่ายออกไปเยอะเช่นกัน ถ้าเราไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีครับ รายจ่ายมันจะเยอะแยะมากมาย จนเงินที่ได้มาหมดไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดคุณมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น ก็ควรแบ่งสรรปันส่วนให้ดีครับ แบ่งเก็บแบ่งใช้ การเงินไว้ยามฉุกเฉิน อย่าใช้เงินจนหมดโดยที่ไม่ได้เก็บไว้เลย ฐานะการเงินมันจะไม่มั่นคงครับ อย่างน้อยมีเงินเก็บบ้าง มันก็จะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ จะคิดจะทำอะไรก็มีความมั่นใจ โอกาสประสบความสำเร็จก็ย่อมมีตามมาอย่างแน่นอนครับ บางคนหาเงินเก่งมาก เดือนเดือนหนึ่งหาได้หลักล้าน แต่ก็ใช้เงินเก่งไม่แพ้กัน เงินร่อยหรอหมดไปอย่างรวดเร็ว พอสิ้นเดือนมา บ้างก็เสมอตัว บ้างก็ติดลบ แต่กลับกัน ถ้าคุณหาเงินได้เดือนละ สามหมื่น ห้าหมื่น หักรายจ่ายแล้วแต่ละเดือน ก็ยังเหลือเงินหลักหมื่นขึ้นแทบทุกเดือน คุณผู้ฟังคิดว่าใครที่มั่งคั่งกว่ากัน หรือว่าใครรวยกว่ากัน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครหาเงินได้มากกว่ากันนะครับ แต่วัดกันที่เงินเหลือเท่าไหร่ในแต่ละเดือน ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้เท่านี้ครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ